สวัสดีครับ กระผมนายภูริภัทร เข็มเพ็ชร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์ บทอ่านทำนองเสนาะ ลำดับนั้นวัสการพราหมณ์ถ้าก็อยู่ศิษยตาม เลอุบายงามชงนงาม ปวงโอรสลิชวีดำริหาวิรุธกอซ้ำคันประดุจคำถ้าเสกสรร ไปเหลือเลยสักพระองค์อัน มีละปิยะสหังชัน ขาดสมัครพันก็อาดูล ต่างองค์นำความมิงามทูล พระชนกะอดิสูล แห่งทโดยมูลประวัติความ แตกร้าวกล่าวร้ายก็ป้ายปาม ลุวระบิดาลาลามทีละน้อย ตามนาเหตุผล สามัคคีเพศคำฉัน ขับเสภา เออ พระจันทรจรแจ่ม กระจ่างแจ้ง ส่องแสงช่อ ชูดู สวัย นางแย้มแย้มยิ้ม อยู่ริมไพร เหมือนที่ไร ฝ่ายพิมพ์เจ้ายิ้ม แย้ม ส อนชูชูช่อ อรชร เหมือนเราซ่อนเป็นชู คู่แฉลม ซ่อน กลิ่นส่งกลิ่นประทินแก้ม เหมือนกลิ่นแก้มโฉมยงเมื่อส่ง ตัว เล็บมือนางกางกลีบกระทัดรัด เหมือนมือเจ้า ปรนนิบัติพัดเวีย ผัว บานเย็นบานสะพรั่งฝั่งสะบัว เหมือนเย็นเช้าเย้าอยู่กับ น้อง มะลิวันพันระกำขึ้นแก้มจาก ได้3 วันกำพรากไปจากห้อง จำปีเคียงโศกระยาพกากรอง พี่โศกเศร้า เฝ้าตรองกว่า2 ปี อบเชยเผยกลิ่นกลัวสุกรม วันนี้ได้ เชยชมสมสุข พี่ สาย หยุดกุหลาบอาบอวนเดียว ขอหยุดชมจูบทีเธอสาว น้อย เสภาขุนช้างขุนแผน ขอบคุณครับ